วันนี้ความรู้สึกยังไงบ้างกินรีครั้งที่6ครั้งที่9แล้วครั้งที่9ครั้งที่9ไม่ตื่นเต้นก็สวยอ่ะครั้งที่ 9แล้ว
อุ้ย
อุ๊ย
ครั้งที่ 9 ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่ให้โอกาสศิลปินตัวเล็กๆ
ได้
คนนี้นะคะ ได้ขึ้นมา
รับรางวัลนะคะ
รับรางวัลทรงเกียรตินี
แล้วก็ หวังว่าพวกเราจะเป็นแรงขับเคลื่อนได้ในสังคม
้
LGBTQ+ นะคะ
ซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ
ขอบคุณน้อง FC หน่อยดีมากันเยอะมาก
อุ้ยขอบคุณเสมอนะคะ FC ที่น่ารักของพวกเราทุกคน
<laughs> รักเท่าโลก
รักมากๆนะคะ
รักมาก
ตอนนี้ฝากผลงานหน่อยสิบอกว่าผลงานอะไร
ได้ค่ะก็ เร็วๆนี้นะคะจะมีซีรีส์เรื่องเพียงชลาลัยนะคะลูกแก้วกับพี่อันดาไปเล่นสมทบ
ใช่ค่ะ
แล้วโปรเจกต์พิเศษของเรานี่ยังไงพี่อันดา
โปรเจกต์พิเศษนะคะ รอติดตามได้ในปีนี้เลยค่ะ
ในปีนี้เล
แล้วเราก็ยังมี
ย
คอสมอสอีกนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะทุกคน
เอาฝากถึงแฟนมิตรต่างประเทศด้วยสิ
อ๋อ
เราเพิ่งกลับมาจากไทเปแล้วก็เพิ่งจัด fan meeting ที่ไทยไปนะคะ
เป็นไงบ้างคะ
อุ๊ย
กระแสตอบรับดีมากค่ะ
กระแสตอบรับดีมากค่ะต้องถามตรงนี้เป็นไงบ้างคะ เอ้ย ก็สนุกมากๆค่ะ แล้วก็ในอนาคตเร็วๆนี้เราจะไปที่
มาเก๊านะคะ
แล้วก็ฟิลิปปินส์ด้วยค่ะก็ลาตินอเมริกา
ฟิลิปปินส์ เราจะไปลุยแล้ว
ที่ไทย อุ๊ย
เรียบร้อยรอบแรกแล้วใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณหน่อยสิที่จบไปแล้ว
โอ้ยก็ขอบคุณแฟนๆ ทุกคนที่ support เรามาเสมอนะคะ มาร่วมสนุกกันร่วมสร้างความทรงจำดีๆด้วยกันรู้สึกชื่นอกชื่นใจมาก
ใช่ค่ะ
เห็นแฟนๆ ร้องเพลงตามเต้นตามแล้ว เป็นอีกหนึ่งวันที่ดีที่สุดในชีวิตเลยค่ะ
ใช่ค่ะก็ขอบคุณที่เติบโตมาพร้อมๆกันนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
หวังว่าเราจะเป็นความสุขให้แฟนๆ ตลอดไปนะ
แล้วแฟนมิตรครั้งต่อไปมีอะไรว้าวบ้างพิเศษบ้าง
โอ้ย
ให้ด้อม FC
ก็เราจะ เตรียมหา perform ที่พิเศษขึ้นไปเรื่อยๆ ให้ แฟนๆได้ติดตามแล้วก็เซอร์ไพรส์แล้วกันเรียกว่าเซอร์ไพรส์
เดินเซอร์ไพรส์แล้วกันนะคะ อืม
โอเคอ่ะเดี๋ยวสุดท้ายแล้วขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหน่อยรางวัลนี้กินรีทองครั้งที่9
อืม
ก็ขอบคุณงานกินรีทองนะคะ ครั้งนี้ครั้งที่ 9 แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ชวนให้พวกเราได้มารับรางวัลนี้ แล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันอีกต่อๆไปนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับบ๊ายบาย